ใครที่ชอบสุ่มเพชรสุ่มเครดิตต้องเว็บนี้เลย Limited Zone ขั้นตอนแรกให้สมัครแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อย แล้วมาเลือกที่เติมเงิน เลือก Wallet ซองของขวัญ แล้วกดปุ่มสีฟ้าเพื่อดูวิธีการเติมเงินนะฮะ หรือจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ เมื่อได้ลิงก์จากการเติมเงินแล้วก็กดเติมเงินได้เลยฮะ แล้วมาเลือกที่เมนูสุ่มของรางวัล แล้วก็สุ่มเครดิต รางวัลขั้นต่ำก็คือ 100 เครดิตนะฮะ จัดไปสัก 4 ครั้งแล้วกัน ครั้งแรก 100 ครั้งที่ 2 100 ครั้งที่ 3 100 ครั้งที่ 4 ครั้งสุดท้าย 1,000 โอ้โห เอาว่ะ แล้วก็มากดที่ถอนเครดิตนะฮะ แล้วก็เปิดเลย ก็จะเจอหน้าแบบนี้ให้เรากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะฮะ ผมจะถอน 1,100 แล้วกัน เรียบร้อย เงินเข้า wallet นะฮะ สามารถนำไปเติมเกมได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บ แล้วก็ลิงก์วิธีเติมเงินเอาไว้ให้นะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลัง Player of the Season ของบราซิลนะฮะ ไม่ใช่ของรัสเซียนะฮะ โทษทีที่คลิปก่อนพูดถึงรัสเซียนะผม นะก็ใช่ผิดนึกว่ารัสเซียนะ แต่จริงๆมันเป็นบราซิลนะมันเป็นบราซิลนะ เป็นลีกบราซิลนะฮะ มีฟลามิงโกนะฮะ เด่นๆเพราะฟลามิงโกนั่นแหละนะ มีซาเปาโลอย่างเงี้ยนะ โอเค นะ เป็น Player of the Season ของบราซิลนะ มารีวิวค่าพลังกันฮะ ที่จะมาให้เราเปิดในวันพฤหัสนี้หรือเปล่า แต่ก็น่าจะใช่แหละนะฮะผมเพราะว่าอาทิตย์นี้ไม่มีการอัปเดตนะ น่าจะเป็นชุดนี้เลยนะ โอเค คนแรกก็จะเป็น กาเบรียล บาโบซานะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่91บอลดำตำแหน่งกองหน้าลูตัน 97 นะฮะ 97 ทางเกมรุก 95 จบสกอร์ 97 พลังการยิง 90 บอลตรง 93 เลี้ยงบอล 92 และบวกกับตัว 92 บาลานซ์ 91 มีโหม่ง 84 กระโดด 84 ทำเกมรับ 58 บอลนิ่ง 61 aggression 67 นะฮะ แล้วก็สองสั้น 85 เปิดบอล 80 ลูกตั้งเตะ 77 ความโค้ง 89 มีสปีด 90 สปีดต้น 92 แข็งแกร่ง 82 stamina 88 นะฮะ เป็นฟีเจอร์ที่ 2 นะ กาเบรียล บาโบซานะฮะ โอเค แล้วก็มีบรูโน่ เอนริเก้นะฮะ บรูโน่ เอนริเก้ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 90 บอลดำตำแหน่ง LWF นะฮะโดยตัน 94 ทางเกมรุก 93 จบสกอร์ 91 พลังงานยิง 83 นะฮะ บอลทรวม 88 เลี้ยงบอล 92 และบอลกับตัว 85 บาลานซ์ 87 มีโหม่ง 88 กระโดด 95 นะฮะ ทำเกมรับ 52 บอลนิ่ง 59 aggression 77 สองสั้นเปิดบอล 83 แล้วก็ 75 ลูกตั้งเตะ 75 ความโค้ง 78 มีสปีด 99 สปีดต้น 96 โอ้โห นะแข็งแกร่ง 80 stamina 87 เป็นฟีเจอร์ที่ 2 นะฮะ โอเค บรูโน่ เอริเก้ว่ะ สปีดโหดมากนะฮะ สปีดค่อนข้างโหดเลย และค่าพลังมันไม่ได้สูงนะ 94 ก็ไม่ได้เยอะ แต่สปีดโหดมากนะฮะ โอเค คนนี้ว่ะเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> โอเคแล้วก็ อารัสกายตานะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่90บอลดำตำแหน่งกลางรุกนะฮะอารัสกายตาด้วยตัน96นะฮะ96ตำแหน่งกลางรุกทางเกมรุก92จบสกอร์89พลังงานยิง90บอลตรง95เลี้ยงบอล93เล่นบอลกับตัว94 balance 94นะฮะมีโหม่ง69กระโดด76ทำเกมรับ59บอลวิ่ง60 acceleration 68ส่งสั้น93เปิดบอล89ลูกตั้งเตะ88ความโค้ง91นะฮะแล้วก็ speed 87 speed ต้น90แข็งแกร่ง77 stamina 84นะฮะเป็น feature ที่2นะครับผมอารัสไกตานะฮะโอเค แล้วก็จะมี โรริโกคาโยนะฮะโรริโกคาโยค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่90บอลดำตำแหน่งกองหลังด้วยตัน95นะฮะทางเกมรุก74จบสกอร์70พลังงานยิง80บอลโทน85เลี้ยงบอล78เล่นบอลกับตัว77 balance 79นะฮะแล้วก็โหม่ง93กระโดด99ทำเกมรับ95บอลนิ่ง88 acceleration 89นะฮะทำเกมรับค่อนข้างดีแล้วก็กระโดดค่อนข้างดีเลยกองหลังนะฮะสองสั้น85ไม่ใช่สองสั้น87นะฮะเปิดบอล85ลูกตั้งเตะ76ความโค้ง77มือ speed 84 speed ต้น85แข็งแกร่ง91 stamina 87เป็น feature ที่2นะฮะ โอเค คาโยนะโรริโกคาโย แล้วก็จะมี คูเอตานะคูเอสตาวิกตอร์คูเอสตานะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่90บอลดำตำแหน่งกองหลังด้วยตัน94นะทางเกมรุก73จบสกอร์74พลังกันยิง81บอลโทน85เลี้ยงบอล86และบอลกับตัว81 balance 85นะฮะแล้วก็มีโมงนะฮะมีโมง90กระโดด89ทำเกมรับ95บอลนิ่ง96 acceleration 86ส่งสั้น87เปิดบอล89ลูกตั้งเตะ80ความโค้ง73 speed 85 speed ต้น84แข็งแกร่ง89 stamina 90เป็น feature แรกนะฮะโอเค คูเอสตานะฮะมาคนต่อไปนะก็จะเป็นฟังเนอร์นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่89บอลดำตำแหน่งแบ็คขวา ด้วยตัน94นะฮะทำเกมรุก80จบสกอร์71พลังงานยิง86บอลโทน86เลี้ยงบอล85และบอลกับตัว85 balance 91แล้วก็มีโหม่ง66กระโดด74ทำเกมรับ85บอลนิ่ง90 acceleration 94ส่งสั้นเปิดบอล87แล้วก็86ลูกตั้งเตะ82ความโค้ง81 speed 91 speed ต้น92แข็งแกร่ง78 stamina 90นะฮะเป็น feature แรกนะครับผมฟังเนอร์นะฮะ กัสซิโอนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่89บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยตัน 92 92 ผู้รักษาประตูมีกระโดด 88 แต่ตรงนี้ก็ถือว่ายังไม่ตันนะฮะยังไม่ตันแต่แข็งแกร่ง 96 แข็งแกร่งค่อนข้างเยอะเอาจริงผู้รักษาประตูผมว่าความจำเป็นนะ ถ้าจำเป็นนะส่งสั้นเปิดบอลผมว่ามันต้องดีกว่านะแข็งแกร่งเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างยากนะส่วนใหญ่เนี่ยไปเปิดบอลส่งสั้นเปิดบอลผมว่าดีเนี่ยมันจะโอเคมากเลยนะส่งสั้นเปิดบอลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ stamina ก็ไม่จำเป็น <laughs> ไม่ได้วิ่งไปไหนอยู่แล้วนะฮะ speed ก็ไม่จำเป็นจะเป็นไหมโอ้โหกว่าจะได้ใช้ก็ยากนะ แต่ที่ได้ใช้บ่อยก็คือส่งนะส่งสั้นเปิดบอลเอาจริงถ้าเป็นผู้รักษาประตูนะส่งสั้นเปิดบอลกระโดดเนี่ยกระโดดบ่อยถ้าแข็งแกร่งเนี่ย แข็งแกร่งผมว่ามันจำเป็นหรอวะ <laughs> ว่ามันไม่รู้ว่ะ ถ้าส่วนตัวผมนะผมว่าไม่วะถ้าแข็งแกร่งอะนะผู้รักษาประตูอะนะพลังการยิงผมว่ามันก็ โอเคอาจจะเปิดไกลหรืออะไรไกลอะไรเงี้ยแต่แข็งแกร่งเนี่ยดิ มันจะเล่นยังไงผู้รักษาประตูแข็งแกร่งเนี่ยมันจะไปเบียดกับใครอะก็มือจับสิ <laughs> โอเคนะผมข้ามเรื่องนี้ไปก่อนนะมาคนต่อไปนะก็จะเป็นเกอร์สันนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่89บอลดำตำแหน่งกองกลางด้วยตัน95ทางเกมรุก85จบสกอร์78พลังงานยิง86บอลตรง93เลี้ยงบอล91และบอลกับตัว87 balance 86นะฮะแล้วก็มีโหม่ง77กระโดด81ทำเกมรับ76บอลวิ่ง81แล้วก็ aggression 92ส่งสั้น95เปิดบอล92ลูกตั้งเตะ80ความโค้ง81แล้วก็ speed 89 speed ต้น92แข็งแกร่ง86 stamina 93นะฮะเอาเรื่อง feature ที่2นะ เอาเรื่องนะสองสั้นเอาเรื่องอยู่นะ คนนี้95สองสั้นครองบอล speed ค่อนข้างได้หลายอย่างนะโอเค แล้วก็จะมี ลูเซียโนนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่87บอลดำตำแหน่งกองหน้าด้วยตัน93ทำเกมรุก87จบสกอร์94พลังกันยิง92บอลทร88เลี้ยงบอล86แล้วบอลกับตัว89 balance 86แล้วก็โหม่ง83กระโดด81ทำเกมรับ63บอลนิ่ง67 aggression 81ส่งสั้น84เปิดบอล80ลูกตั้งเตะ80ความโค้ง84นะแล้วก็ speed 86 speed ต้น87แข็งแกร่ง81 stamina 86 feature แรกนะฮะลูเซียโนโอเค อาราน่านะครับผมอาราน่ากิวเยเมอาราน่าอ่านยากจังวะ <laughs> นะ กิวเยเมอาราน่าถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะโอเคค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่86บอลดำตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยตัน94 94ทำเกมรุก81จบสกอร์82พลังกันยิง83บอลทรู88เลี้ยงบอล87เล่นมากับตัว82 balance 87นะฮะแล้วก็มีโมง77กระโดด72ทำเกมรับ85บอลนิ่ง81 aggression 81แล้วก็ส่งสั้น83เปิดบอล92ลูกตั้งเตะ72ความโค้ง89มี speed 91 speed ต้น94แข็งแกร่ง83 stamina 94นะฮะ feature แรกนะฮะคนนี้ Speed ได้ speed ได้เปิดบอลโอเค speed นะผม speed ค่อนข้างดี stamina ค่อนข้างได้แล้วก็เปิดบอลนะสไตล์นี้เลยสไตล์เปิดบอลเลยนะโอเค แล้วก็คนสุดท้ายของชุดนี้นะก็จะเป็นคลาวดิโนนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่86บอลดำตำแหน่งกลางรุกเวลตัน 95 นะฮะทำเกมรุก 88 จบสกอร์ 93 พลังการยิง 82 บอลตรง 92 เลี้ยงบอล 92 เลี้ยงบอลกับตัว 93 balance 88 นะฮะแล้วก็มีโหม่ง 72 กระโดด 77 ทำเกมรับเนี่ย 62 ball winning 57 acceleration 62 ส่งสั้น 92 เปิดบอล 88 ลูกตั้งเตะ 86 ความโค้ง 87 มี speed 84 speed ต้น 91 แข็งแกร่ง 74 stamina 87 feature แรกนะโอเคคนสุดท้ายนะคลาวดิโนนะถ้าอ่านชื่อผิด ของใครไปก็ต้องขออภัยนะผม เป็นลีกบราซิลนะบางคนชื่ออ่านยากแล้ว ก็ยากอะหาข้อมูลไม่ได้ก็มีนะถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมสำหรับPlayer of the Season ของบราซิลนะโอเค ประมาณนี้เลยคนที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นของฟลามิงโกนะนักเตะของฟลามิงโกก็น่าสนใจนะ โอเค โดยเฉพาะคนแรกนะผมบาโบซ่านะ97 จบสกอร์ 97 ทางเกมรุก 95 ถือว่าดีเลยนะโอเคคนอื่นก็เฉยๆนะชุดนี้นะฮะชุดนี้ยังเฉยๆอยู่โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวค่าพลังนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.